คามาลาแฮร์ริสเนี่ยคะแนนเสียงบางโพลเนี่ยนำทรัมป์เข้าไปแล้ว แล้วก็หลายคนก็บอกว่าดูทรงแบบนี้น่าจะเป็นการ 100%แล้วว่าน่าจะชนะในฝั่งของคู่แข่งกันเอง แล้วขึ้นมาเป็นตัวแทนของเดโมแครตได้ในวันที่ 19 สิงหาคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความผันผวนที่มันเริ่มมีการสูงขึ้นเมื่อวานนี้เราเปิดชาร์ตไปแล้วว่าถ้าโพลเนี่ยมันบีบมันบีบมันบีบเข้ามาเนี่ย VIX Index มันจะฟื้นนะครับผมก็เลยมาชวนนักลงทุนดู 2-3 ชาร์ตตรงนี้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเรามาดูความผันผวนนะครับของ อย่างเมื่อวานนี้ผมเปิดกราฟ2/10 ปีให้ดูไปว่าเฮ้ยกราฟมันชันขึ้น ถ้ากราฟมันชันขึ้นหรือกราฟมันชันลงสิ่งที่มันจะเกิดคือความผันผวนมันจะตามมานะครับอย่างอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นชาร์ต2/10 ปีนะครับซึ่งตอนนี้เราจะเห็นได้เลยว่าอย่างที่ อธิบาย2/10 ปี ตอนนี้มันเหลือ 25 pip แล้วนะจากลบ100 pip ตอนนี้2/10 ลงมาเหลือ 25 pip เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกำลังจะเป็นกราฟที่มันเริ่มชันขึ้นมาแล้ว แล้วพอเวลา absolute term ในฝั่งของกราฟขวามือในฝั่งของกราฟสีฟ้านะครับ absolute term ของ2/10 ปี พอเวลามันมีการชันขึ้นมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นได้เลยว่า move index ความผันผวนของตลาดพันธบัตรนะครับมันจะตาม curve ที่มันชันขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นได้เลยนะว่าโอเค ไม่รู้แหละว่าทรัมป์กับแฮร์ริสมา แต่ตอนนี้ถ้าคน pro ไปในทางทรัมป์กราฟมันจะชันขึ้นเร็วกว่าแฮร์ริสแต่ถ้าแฮร์ริสมาก็ชันเหมือนกันนะ เพราะว่าทั้งคู่เนี้ยออกแนวดูคล้ายๆกันเลยนะ ก็คือเป็น budget deficit นะครับและจะส่งผลถึงต่อความชันของ curve นะแต่ว่าคามาลาแฮร์ริสเนี่ยอาจจะออกแนวในเชิงของ middle income แต่โปรเจกต์อื่นๆ หรือว่าแคมเปญอื่นๆ ยังไม่เห็น เพราะเขายังไม่ได้ดีเบตครั้งแรก ยังไม่ได้รู้ว่าเขามาในแนวไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เราลอง track กลับไปตั้งแต่เขาเป็น attorney ตั้งแต่เขาเป็น Senate หรือว่าตั้งแต่เขาเป็น VP เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเขาจะโฟกัส 2-3 เรื่อง เรื่องแรกที่เขาพูดถึงตลอดเวลาคือจะโฟกัสคนในฝั่งของคนระดับกลาง middle income ส่วนทรัมป์เนี่ยบางคนอาจจะไปมองถึงอาจจะเป็นคนกลุ่มล่างกับคนกลุ่ม business ข้างบนเลยนะครับบนสุดกับล่างสุดอันนี้อาจจะเป็น pro ทรัมป์แต่คนกลางๆนะ middle income อาจจะมา pro เป็นแฮร์ริสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเวลาคุณ pro ตรงนี้คุณจะต้องมีการลดรายได้ตรงนี้หรือเปล่าไปเพิ่มตรงนี้หรือเปล่า หรือลดข้างบนลงมาเพิ่มตรงนี้ แต่นานาอะไรก็ตาม budget deficit มันมีโอกาสเกิดขึ้นสูงนะครับแล้วก็ steepen ผมใช้คำนี้แล้วกันว่าไม่ว่าจะเป็นคามาลาแฮร์ริสหรือเป็นทรัมป์กราฟจะชันขึ้นทั้งคู่นะครับแต่ชันมากนะชันน้อยตอบไม่ได้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าทรัมป์จะชันกว่าแฮร์ริส แต่เวลาทรัมป์ชันปุ๊บนี่คุณเห็นเลยว่าจาก curve ไล่มา 24 ปีที่ผ่านมา เวลากราฟมันชันขึ้นความผันผวนของตลาดพันธบัตรมันจะมาแน่นอน เพราะฉะนั้นอันนี้คุณเตรียมใจไว้ก่อนเลยนะ เรื่องที่ 2 กลับมาที่ตลาดหุ้นแน่นอนครับ ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่คุณเห็นได้เลยคือในฝั่งของตัว correlation ของ ตัว โทษทีไม่ใช่กันนี่ชั้นนี้นะครับ คุณจะเห็นได้เลยว่า คุณสังเกตดีๆว่าเฮ้ย เราลองไล่ย้อนมา 40โทษทีไม่ใช่40 30 กี่ปีนะ ตั้งแต่ 1990นะ34 ปี 34 ปีที่ผ่านมา คุณลองดูชาร์ตสี เทา กับชาร์ตสีเทาเข้ม ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยของ VIX Index ในแต่ละเดือน ย้อนหลังไป 34 ปี ไม่ว่าคุณจะรวมโควิดกับ financial crisis หรือคุณจะไม่รวม ภาพเดียวกันเลย คือในช่วงเดือน 7 เป็นต้นไป โดยเฉพาะเดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 4 เดือนนี้จะเป็น 4 เดือนที่ความผันผวนของ VIX Index สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นะครับ คุณลองดูบางอย่างนี่คุณไล่จาก 16 ขึ้นไป 22 ไล่จาก 14 ขึ้นไป 26 ก็คือเกือบเท่าตัวนะความผันผวนของตลาดหุ้นผ่าน VIX Index เนี่ยมันจะผันผวนสูงมากๆนะครับ แล้วความผันผวนในรอบนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกไปคือมันก็จะมาด้วยเหตุผลของมันว่าผันผวนจากตลาดพันธบัตรด้วย ผันผวนจากตลาดหุ้นด้วย นะครับ แล้วก็ยิ่ง spread ของช่องว่างระหว่างทั้งสองประธานาธิบดีบีบลงมายิ่งแคบ ยิ่งแคบ ยิ่งผันผวนสูงขึ้น นะครับ แล้วหลากหลายครั้ง นะครับ หลากหลายครั้งที่คุณเห็นว่า VIX Index เวลามันปรับตัวขึ้น สิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นได้เลยคือตลาดหุ้นจะปรับฐานแรง นะผมเปิดให้ดูย้อนหลังนะครับนับตั้งแต่ปี 2008 มาเลย VIX Index คือชาร์ตสีขาว นะครับ S&P คือชาร์ตสีน้ำเงินเนี่ยคุณลองดูอย่างตรงนี้ก็ได้ ในปี 2122 มีอยู่ช่วงเวลานึงที่ VIX Index เนี่ยขึ้นจากระดับ 15 เนี่ยไประดับประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ36 ก็คือเท่าตัวเนี่ยเห็นไหมครับตลาดหุ้นอเมริกา S&P ปรับฐานลงมาจาก 4,700 เนี่ยลงไปเหลือ 3,600 เลยนะ แรงมากนะจาก 4,700 ลงไปเหลือ 3,600 นะเนี่ยหลายๆช่วงเวลาเนี่ย VIX Index คุณดูอย่างปีนี้ก็ได้ปี 2015 VIX Index ขึ้นจาก 12 นะครับวิ่งขึ้นไป 40 3 เท่า ตลาด S&P ปรับฐานลงมาจาก 2,001 นะครับลงไปเหลือ 1,900 เยอะมากนะ 5-10% ในการปรับฐานเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากทรงแล้วนะ1เอ้ย2ตัวแรกจาก 7 ตัว Magnificent Seven เริ่มส่งผลเริ่มปรับฐานแล้วนะ Post Hour คืนนี้ Tesla -7 Google -2 ส่วน Amazon Meta Microsoft Nvidia เดี๋ยวรอสัปดาห์หน้า นะครับแต่ว่านานาเหตุผลหลายๆประเด็นที่ผมได้พูดไปเนี่ยมันเหมือนมันล้วนเป็นเหตุผลที่ทำให้เหมือนฝั่ง long ตอนนี้เริ่มเสียเปรียบฝั่ง short นะครับอันนี้ไม่นับ regulator นะนับเฉพาะว่า VIX Index กำลังจะพึ่มนะครับ VIX Index กำลังจะขึ้น Move Index กำลังจะขึ้นนะครับตลาดปรับvaluation เริ่มตึงตัวเริ่มมีการปรับฐานนะครับในขณะเดียวกันนะผมเปิดรอบนี้ให้ดูนิดนึงนะครับก็คือในฝั่งของตัว correlation ในฝั่งของสถานะ short นะครับต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้นะครับหุ้นตัว short เนี่ยมันอยู่ระดับต่ำมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่ position ของ SPDR ETF S&P 500 ที่มันอยู่ต่ำมากๆเนี่ย มันอาจจะเริ่มฟื้นได้นะ VIX Index อยู่ new low S&P ปริมาณ short อยู่ new low เพราะฉะนั้นการฟื้นตัวของมันเนี่ยฝั่ง short กับฝั่งความผันผวนที่มันผันผวนต่ำมากโอเคถ้าผันผวนมันอยู่ระดับกลางหรือระดับสูงโอเคราคาหุ้นมันก็อาจจะลงมาส่วนหนึ่งแล้ว แต่อันนี้ short มันอยู่ low มากตามชาร์ตสีขาว VIX มันอยู่ low มากเพิ่งเด้งมาเมื่อวานที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องบอกกับคุณนะว่าผมออกแนวว่าเริ่มเข้าสู่โหมด defensive แล้วนะ มาอีกอันนึงนะครับแล้วถามว่าเฮ้ยแล้วเราไปอะไรล่ะเพราะตอนนี้ตลาดหุ้นส่วนใหญ่มันเริ่มตึงกันหมดนะจะย้ายเข้ามาใน EM ก็จีนมีปัญหานิดนิดญี่ปุ่น new high อินเดีย new high เกาหลีขึ้นมาแรงไอ้ไต้หวันขึ้นมาแรงนะครับอเมริกาพักฐาน ผมก็เลยเปิดภาพนี้กับทุกคนดูนิดนึงว่า ผมเรียงไปในฝั่งของ price momentum earning growth earning revision relative value แล้วก็ PMI ก็คือเอา 5 เหตุผลสำคัญที่ควรจะเลือกลงในประเทศหนึ่งประเทศหนึ่งของ Fund Manager ทั่วโลกเอามาให้กับทุกคนดู เขียวคือดี เหลืองคือกลางๆ แดงคืออันตราย ปรากฏว่าอเมริกาตอนนี้แดงมาแล้ว 2 นะครับทุกคน เหลืองมาแล้วนะครับ ความหมายคือ earning growth valuation ของ earning growth กับ earning revision เนี่ย ด้วยความที่ว่ามัน high มาก ๆ อยู่แล้ว มันตึงมาก ๆ อยู่แล้ว และ EPS มันก็ขึ้นมาระดับสูงมาก ๆ อยู่แล้วนะครับเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ earning growth กับ earning revision น่ะถูกปรับลงจากเขียวเนี่ยมาเป็นเหลืองแล้วนะครับทุกคนนะครับความหมายคือรู้ว่า earning ดีอย่างที่ออกมาเนี่ยรู้ว่า earning ดี แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะดีต่อในขณะที่ outlook มันต้องปรับนะครับเดี๋ยวผมเปิดชาร์ตนี้อ่ะนี่อันนี้เนี่ยอันนี้นะครับก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับว่าเฮ้ยมันเริ่มตึงแล้วหรือเปล่า รู้ว่า EPS มันอัปเกรดนะแต่ในไตรมาส3ไตรมาส4เนี่ยมันจะเริ่มตึงแล้วหรือเปล่าเนี่ยอย่างชาร์ตเนี้ยก็อัปเดตให้เห็นภาพนะว่าคาดการไว้ตรงไหน actual เป็นยังไงนะครับก็รู้ว่าดีแต่มันเริ่มตึงแล้วหรือเปล่า อาจจะไม่ได้เป็นการปรับประมาณการขึ้นแล้วหรือเปล่านะครับ9%ใน Q2 20 อันนี้หมายถึงภาพรวมนะ S&P 500 แต่นับเฉพาะ 7 ตัวเนี่ย 28%ก็อาจจะไม่ได้เห็น upside เพิ่มเติมจากนี้แล้วหรือเปล่า เลยเป็นเหตุผลที่ตอนนี้ในฝั่งของตัวกลยุทธ์นะครับแล้วก็ momentum trade ตอนนี้เริ่มปรับ earning revision กับ earning growth ของหุ้นในอเมริกาลงมาเป็นเหลืองแล้ว มีเขียวเนี่ยอยู่อย่างเดียว แต่ก็ต้องระมัดระวังการปรับฐานนะ คือ price momentum ยังเขียวอยู่จริง แต่แดงแล้วในเชิงของ relative value เพราะว่ามันแพง แดงแล้วในฝั่งของตัว PMI เพราะสัญญาณเศรษฐกิจเริ่มชะลอ แล้วก็เหลืองแล้วในฝั่งของตัว earning growth นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าจะถามว่ามันยังพอไปได้นะ มีอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือยุโรปที่ไม่นับอังกฤษนะครับก็อีกกลุ่มหนึ่งคือลาตินอเมริกานะครับลาตินอเมริกาก็คือแบบพวกอเมริกาใต้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้เข้าถึงตลาดหุ้นพวกนั้นนะครับ แต่นับในฝั่งของตัวเอเชียเองก็พูดยังไงดี พูดว่ามันก็ได้แต่มันก็ไม่ได้ดีอ่ะความหมายคือถ้าจะเป็น new money แล้วมาลงทุนในเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเชีย Pacific ex Japan หรือว่าเป็นเอเชียแบบemerging market นะครับก็ยังไม่ได้ขนาดแบบเขียวหมดหรือเขียวเหลืองก็ทำให้ต้องลงทุนนะครับอย่างนี้นะครับเอเชีย MXFS นะครับก็เป็นเอเชียนะครับMSCI EM Asia นะครับกับอีกอันนึง นะครับในฝั่งของเอเชีย MXEE นะครับก็ <coughs> ใช้คำนี้แล้วกันว่าดูจากทรงดูแบบเหลืองๆแดงๆอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบตามตรง คือถึงแม้ผมอาจจะคิดว่า flow อาจจะออกจาก DM เข้า EM ไม่ว่าจะเป็น EM ในโซนของ emerging คือจริงๆ emerging market มีหลายโซนนะ ยุโรปตะวันออกนะครับ รวมถึงตะวันออกกลางก็ EM ส่วนหนึ่งรวมถึงเอเชียในฝั่ง EM ก็ส่วนหนึ่งเพราะ EM เขาแบ่งเป็น 5 กลุ่มภูมิภาคนะครับ แต่ก็ต้องบอกได้เลยว่าในฝั่งของ EM เอเชียเนี่ย ดูอาจจะไม่ได้ดีเท่ายุโรป อาจจะไม่ได้ดีเท่าลาติน แต่ถ้าดูทรงแล้วเทียบกับ ตัวเขาเองตัว ในฝั่งของเอเชียเหนือเอง ในฝั่งของอเมริกาเองยังพอไปได้ นะครับ price momentum กับ PMI ยังฟื้นตัวนะครับแต่ earning growth ก็ไม่ได้ดีนะครับยังเป็นเหลืองอยู่นะเพราะฉะนั้นถามผมผมกำลังจะบอกว่า Q3 ถ้าดูทรงแบบนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ย อาจจะไม่ได้มีประเทศไหนประเทศหนึ่งที่เป็นตัวพักเงินแรงๆนะครับอาจจะไม่ได้มีแบบหลุมหลบภัยอาจจะเป็น risk off กันหมด นะครับเพราะบางประเทศดีจริงแต่ valuation ตึงบางประเทศไม่ได้ดีแต่ราคาถูก แต่เพราะฉะนั้นใน Q3 เนี่ยส่วนตัวก็มองว่าคุณอาจจะต้องเริ่มโยกเข้าสู่ money market บ้าง นะครับอาจจะลดสัดส่วนการลงทุนในฝั่งของหุ้น global ลง นะครับและเอามาอยู่ในหุ้นกู้บางประเภทที่มีความเสี่ยงต่ำหรือเอามาอยู่ใน Product บาง Product เช่น Blue Note หรือเอามาอยู่ในฝั่งของการฝากเงินในระยะสั้นผ่านในฝั่งของตัว FCD หรือแม้กระทั่งในฝั่งของตัวการฝากหุ้นระยะสั้นๆ เช่น 1.5% ถึง 2% Term Loan นะครับดีกว่าคุณยังเก็บเงินไว้ในตลาดหุ้น เพราะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่เก็บเงินไว้ตลาดหุ้น proportion ส่วนใหญ่เก็บไว้ในตลาดหุ้นแล้วก็ enjoy พอสมควร อันนี้ผมเป็นหุ้นต่างประเทศนะ แต่ตอนนี้ผมกำลังจะบอกว่าอาจจะต้อง tone down ภาพใหญ่ของหุ้นต่างประเทศใน Q3 ลง แล้วขอไป confirm ชัวร์ๆหลังการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกา นะเพราะตอนนี้คุณจะเข้า tech ก็ตึง คุณจะไปเล่น pro ทรัมป์หรือ pro แฮร์ริสคะแนนเสียงมันก็หูเหวี่ยงกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าถ้าดูทรงแบบนี้ earning แบบนี้ ไปรอ Q4 เลย เพราะฉะนั้นสิงหากันยาตุลาผมมองว่าตลาดหุ้นอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มเติมมากขึ้น แล้ว Sharpe Ratio เมื่อเทียบกับ XI กับ X bar กับ 1 ความเสี่ยงต่อ Standard Deviation อาจจะไม่ได้คุ้มค่าลงทุนเหมือน 18 เดือนที่ผ่านมา แล้ว first cut ก็บน first cut ที่บนเศรษฐกิจชะลอ เพราะฉะนั้น first cut หุ้นจะไม่ได้ขึ้น เหมือนในช่วงที่ผ่านมา นะเพราะฉะนั้นนี้ผมยังเป็นการยืนยันคำเดิมว่ายังขออยู่ในโหมด defensive อยู่ ยกเว้นบางตัวที่ลงมาแรงๆเราเล่นเด้ง แต่ตอนนี้ขอแบบ play safe safe นะครับยังอยู่ในโหมดของฝั่งของตัว defensive อยู่ นะครับนั่นก็คือภาพรวมที่อยากฝากไว้